สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะจะมาถ่ายให้ดูการเจริญเติบโตของบอนสีนะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็จะนำเสนอ3ต้นนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะมัฆวานรังสรรค์ ต้นนี้มัฆวานรังสรรค์ ก็ตอนนี้ มีใบอยู่5ใบ นี่ใบที่ออกมาใหม่นะคะ ลายเขาสวยงามมากนะคะ ดูใบของมัฆวานรังสรรค์นะคะ ท่านผู้ชมคะมัฆวานรังสรรค์เขาก็จะ มีหูนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะหูเล็กๆอยู่ใต้ใบนะคะ สังเกตดูนะคะท่านผู้ชม มีหูอยู่ใต้ใบ เดี๋ยวเรามาดูใบนี้กันเลยค่ะใบนี้นะคะ มีหูเหมือนกันนะคะใบที่ออกมาใหม่ก็กำลังเล็กๆเห็นไหมคะ เล็กๆเลยค่ะ หูนิดนึง นี่คือมัฆวานรังสรรค์นะคะ มีบางท่านนะคะมาคอมเมนต์บอกว่า คล้ายกับ ไกรทองประเสริฐนะคะไม่ใช่นะคะต้นนี้ก็คือ มัฆวานรังสรรค์นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม มีไกรทองประเสริฐอยู่นะคะแต่ว่าเขาลงหัวนะคะใบเขามีนิดนึงก็เลยยังไม่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมเดี๋ยววันหน้านะคะจะถ่ายมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือ ได้ชมเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาจะ แตก หลอดออกมาตลอดนะคะท่านผู้ชม ความงามของเขา ก็จะมีให้ชมได้ตลอดนะคะ ก้านใบแข็งแรง ท่านผู้ชมใบนี้ออกมาใหม่นะคะ ส่วนใบนี้ก็ ออกมานานแล้วนะคะ ใบเล็กๆนะคะสงสัยเราต้อง เอาใบเล็กๆออกนะคะ เขากำลังแทงหลอดขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ ชมมุมนี้นี่ค่ะ ใบเขาเยอะไปนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ ติดใบออกนะคะท่านผู้ชม เหมือนจะ นี่นะคะท่านผู้ชม เอาออกมาแล้วหนึ่งใบ นี่ค่ะ เราเพิ่งรีดใบออกเมื่อสักครู่นี้นะคะ รีดออกใบหนึ่งนะคะเพราะว่าเขา ใบเยอะค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ เราดูใบนี้นะคะเพื่อที่เขาจะได้เจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาออกอีกสักใบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ออกมาแล้วนะคะสองใบนะคะท่านผู้ชม เขาไม่สลดหรอกค่ะท่านผู้ชมเขายังใบสดอยู่แต่ว่าใบเขาเยอะไปจะทำให้ที่ออกมาใหม่นะคะไม่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วแต่นะคะบางท่านก็จะเอาไว้ แต่ของเราเอาไว้แล้ว เขา ก็คือใบเขาเยอะอยู่นะคะท่านผู้ชม พอใบเขาเยอะเราก็เลย เอาใบเขาออกมาดีกว่า เขาจะได้ขยายเยอะๆนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ให้ใบเขา ออกมาได้กลาง มีพื้นที่นะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่7ใบนะคะท่านผู้ชม7ใบกับอีก1หลอดนะคะ นี่นะคะ ความงามของชายชลนะคะ โดนเด็ดใบทิ้ง2ใบ นี่นะคะท่านผู้ชม2ใบ ถัดมานะคะจำได้ไหมคะชมพูทวีป ไม่กี่วันนะคะที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ ชมไปนะคะ ชมพูทวีปนะคะเดี๋ยวเรายกให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ ชมพูทวีปต้นนี้ ตอนเรามาก็คือมี4ใบนะคะ4ใบตอนนี้ ตั้งแต่เอามานะคะใบเขากลาง ออกมานะคะแทงหลอดออกมา2ใบนะคะเป็นทั้งหมด6ใบนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ใบเขาสวยแข็งแรงนะคะโตเร็วนะคะ แทงหลอดนี่ พอๆกับชายชลเลยนะคะจะมีนี่ค่ะ เขียว ชมพูนะคะ ชมพู ออกแดงนะคะท่านผู้ชม 6 ใบ สวยงามมากชมพูทวีป ใครยังไม่มีตอนนี้ก็ราคาก็ถูกลงแล้วนะคะ อย่างที่บ้านนะคะก็มีอย่างละต้นนะคะอันไหนที่ตัวเองชอบนะคะก็ ซื้อมาเก็บไว้นะคะ เราจะได้ชื่นชมความงามของเขานะคะ ให้ราคาเขาไม่แรงนะคะเราก็เก็บเดือนละต้นสองต้นแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ส่วนมากก็จะชอบ ที่แบบว่าป้ายเป็นบอนป้ายแบบนี้นะคะบอนป้ายแล้วก็บอน ที่แบบว่าเป็นบอน สวยๆสีสวยๆหวานๆนะคะ ก็จะเอามาเก็บสะสมไว้นะคะท่านผู้ชม สีสวยมากนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะ คลิปต่อไปนะคะเราจะมาดูการเจริญเติบโตของบอนสีนะคะ ที่บ้านของมานี่สตอรี่นะคะว่าเขาจะมี การเจริญเติบโตแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ